ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ฮาชิ บาย เก๊กค่ะ
ทาโร่
ทาโกยากิ
ปากพองแน่นอน
อืมควันแสงออกปากเลย
ป้าอันนี้ อันนี้เป็น signature ของร้าน
ฮาชิถึงแล้วตอนนี้
ร้านชื่อว่า
ฮาชิ บาย เก๊กคือชื่อของเชฟเราจองไว้แล้วตอนเที่ยงตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบสี่
ป๊าป๊าหนูเคยมาที่โรงเรียนนะ
ฮะจริงเหรอ
กับเพื่อนมากับเพื่อนมากับเพื่อนเจ้าถิ่น
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ฮาชิ บาย เก๊กค่ะ
มาด้วยมากับฝนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่บรรยากาศเขียวขจีมากเลยวันนี้อ่าถึงแล้วเรานัดไว้เที่ยงเข้าไปเลยบอกว่าชื่อพี่หนูนา
อุ้ยทำไมจองชื่อหมา
เขาจองชื่อมาม้าตลอดแหละ
ไม่นะตอนนั้นปาจองชื่อน้ำแกง แล้วก็จองชื่อหนูด้วย
ถึงแล้วครับ
น้ำแกงทางนี้ลง
น้ำแกงอ่ะไปแม่สวัสดีครับ
จองไว้ที่นะ
สวัสดีค่ะ นี่จองไว้แล้วมาแล้วครับ
น้องแกงคุยนั่งกับเพื่อน
น้ำแกงไม่นั่งกับเพื่อน
ป๊าป๊าครับปลานิโม่เรา
ปลานิโม่หนูเอาเอาเอาปลานิโม่ไปให้พี่คนแรกไหม
ปลานิโม่ น้องแกงว่าน้องกันหน่อยว่าทำไมปลานิโม่เป็นสีส้ม
โอ้เป็นสีปลาการ์ตูน
อ๋อแล้วละแท้
ก็ลูกไง
อ่าตอนนี้เป็นบุฟเฟ่ต์แบบไหนคะ
ปกติเลยก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ๋อ
ที่ไม่พัดขึ้นไป หนึ่งร้อย บาท
ครับ แต่อันนี้อันนี้คือรวมชาเขียวเย็นด้วยนะ
ใช่
ไอ้มันคืออะไร
แต่เวลาตอนนี้เรารอปลาดิบเราสั่ง
อันนี้อะไร
ที่เหมือน
อานิโม่หลบหน่อยสั่งอาหารไม่ได้เลยครับ สั่งอาหารด้วยการสแกนอ่าแล้วก็สั่ง
ชาเขียว
ตอนนี้ดูน้ำพริกจะทานอะไรครับ ซาบะนี่ burn มาแล้วใช่ไหมครับ อ้าวซาบะ burn มาแล้ว
ไม่กินได้สิ
จัดเลยมา
อร่อยมาก
ไหนเจ๊กินอะไรครับ
ไข่หวาน
ไข่หวานเป็นไงบ้างครับ
หวาน
พี่แนะนำดีด้วยปลานอร์เวย์แซลมอนอร่อยมาก
ทาโกะก็สุกแล้ว
แกงกินปลาหมึกไหมครับ อันนี้คือเซตที่แบบว่า แนะนำ
จัดให้เลย
ทางร้านจัดมาให้จะได้รู้ว่าที่ร้านมีปลาอะไรบ้างถ้าชอบจะได้สั่งเพิ่มใช่ไหม
เอาปลาสบะ
โอเคซาบะใช่ไหม อื้อหือซาบะตรงนี้ signature ของร้าน
อืม บอกว่าดองเองแล้วอร่อยมาก
จริง
น้ำพริกน้ำพริกฟินเวอร์
อันนี้มาต่อแล้วครับ
ค่ะ
อุ้ยทาโก
คาเกะ หนูขอค่ะ
ชีสบอลไม่น่ารักจังเลยอ่ะเล็ก
ชีสบอล
ยา
ๆอุ้ยมาม่าสั่งอะไรมาเต็มเลย
ทาโร่
ทาโกยากิ
ปากพองแน่นอน
อืม
อืมควันใส่หม้อปากเลย
ป้าอันนี้ อันนี้เป็น signature ของร้าน ใช้ข้าวชาเขียว
อืม
อ่ะ
เป็นสไตล์ไทยๆนิดนึง
อันนี้เป็นสไตล์ไทยแต่ว่า
เผ็ดๆนิดนึง
นี่เป็นจะเป็นแบบ
อันนี้ไม่เผ็ด
อันนี้ไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
อันนี้มีชีสด้วย
อันนี้อะไรชีสบอล
ชีสบอลอร่อย
ดูมาม่ากินแบบมาม่าชิ้นนี้
เห็นดูสิ
แม่
อื้อหือ
อื
ยาวไหม
ม
อันนี้อร่อยกว่าของน้องแกงอีกแหละ
ข้าวรสชาติดีมาก
เหรอ
อืม
จัดแล้วเจ๊
น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลเพราะว่า
ร้อน
มาอีกแล้วมาสั่งรัวๆ
เอามาม่าอยากลองอ่ะ
ตัวนี้
อะไรคะกิน
ทอดนอร์เวย์นำเข้านะคะ ไซส์ตัวหนึ่ง ห้าถึงหก กิโลต่อตัวนะคะ มาที่เดียวกับซาบะตัวในสุดนี่เลยนะคะ
เอ๊ะ
โอ
เอ๊ะ
เป็นซาบะนอร์เวย์เหมือน้กันซาบะตัวนี้เราอยากให้คุณลูกค้าได้ลองทานนะคะ เพราะจะไม่เหมือนที่อื่น ตัวนี้จะเป็น signature ของร้านเลยค่ะ เพราะว่าเราทำเองค่ะ ขึ้นเองดองเอง
โอ้ครับ
จะไม่คาวค่ะ
อืม
ชอบมากเลย
แล้วก็อิซูมิไดค่ะ เป็นปลาทะเลญี่ปุ่นนะคะ มาที่เดียวกับฮามาจิตัวนี้ค่ะ เป็นปลาทะเลญี่ปุ่นเหมือนกัน
นี่แหละฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ฮามาจิอ่า
ฮามาจิ
อันนี้ปลาอันนี้เป็นอิซูมิได แต่ตัวนี้จะเป็นฮามาจิค่ะ ใช่ ปูอัดเราก็ทำเองนะคะ
ร้อน
จะไม่หวานมาก ไม่มีแป้งผสม ไม่มีผงชูรส น้องทานได้นะคะ หมึกทาโกะก็สุกแล้ว ถ้าคุณลูกค้าอยากชอบตัวไหนก็สามารถสั่งเพิ่มได้เรื่อยๆ
ได้
นี่หนูหนูเอาไอติมช็อกโกแลต
ปิดท้ายด้วยไอติมครับ อืมเป็นไงบ้างครับสรุปแล้ว
อร่อย
ชอบอะไรมากที่สุดครับ
ปลาสบะ
ลาซาบะอย่างอื่นอ่ะเป็นไงบ้าง
อร่อยอ่ะนี่ก็อร่อยมาก
อันนี้ไอติมรสชาติอะไรฮะ
เป็นฮอกไกโดบลูเบอร์รี่
เพราะฉะนั้นแล้วถูกใจน้ำพริกใช่ไหม ใครอยากมากินกับน้ำพริกก็จัดมาได้เลย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ